มาเลยจ้าพี่ๆจ๋าวันนี้นะคะลิปกลอสนะคะลิป matte ลิปกลอสในแท่งเดียวในราคาหลักสิบมีอยู่จริงจ้ะแม่ อย่างที่น้องบอกวันนี้ flash sale ค่ะคุณพี่ขาขายดีมาก รีวิวจึ้งรีวิวปังค่ะแม่ รีบเก็บรีบกดเลยนะคะ จากราคาเต็ม 125 บาท วันนี้นะคะน้องเปิด flash sale ให้มีจำนวนจำกัดนะคะ เหลือแค่ 16 บาท คุณพี่มากดเลือกสีได้ในตะกร้าเลย วันนี้ราคานะคะแค่ 16 บาทเท่านั้นเลยแม่ ได้ทั้งเนื้อ matte ได้ทั้งเนื้อ gloss เลยค่ะนะคะวันไหนอยากได้แบบว่าความ matte คุณพี่ก็ใช้เนื้อ matte นะคะวันไหนอยากได้ความฉ่ำความจือก็ทาลิปกลอสทับได้เลยนะคะ ตัวเนี้ยเม็ดสีเนี่ยแน่นชัดเจนนะคะ แล้วก็ไม่ติดแก้วด้วยนะคะ เขาเรียกว่าเป็นลิปเนื้อ matte ติดทนนะคะ ใครอยากได้ความติดทนก็ให้ใช้เนื้อ matte เลยนะจ๊ะ แล้วก็ลงด้วยเนื้อ gloss ต่อนะแม่ มันจะมีความฉ่ำนะคะ ความฉ่ำความจือไม่ต้องไปฉีดฟิลเลอร์เลย วันนี้ราคาเริ่มต้นแค่ 16 บาทเท่านั้น แล้วสีเนี่ยมีให้เลือกเยอะมาก น้องจ๋าแนะนำคุณพี่จัดไปเลยคนละ 5 สี วันนี้เขามีให้เลือกถึง 9 สีจ้ะแม่ หรือใครจะเก็บ 9 สีก็ยังได้เลยนะ 16คูณ9ได้เท่าไหร่อะแม่ ราคาดีมาก แล้วสามารถใช้คูปองเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ ใครจะเก็บรีบเก็บเลยวันนี้ราคาโปรโมชั่นนะคะ ราคาพิเศษ flash sale นะจ๊ะแม่หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ เป็นลิปสติกนะคะ ลิปกลอสเนื้อ matte นะคะ เนื้อ matte เนื้อ gloss ก็คือมาให้ในแท่งเดียวเลย ฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นเนื้อ matte อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นเนื้อ gloss แล้วน้องบอกเลยทุกสีเนี่ยสวยหมดเลยแม่ คือเขาคัดมาให้แล้วนะคะ เป็นสีที่แบบสามารถใช้ได้นะคะ ทุกสีผิวเลย ไม่ว่าจะเป็นคนผิวขาวหรือว่าผิวแทนเนาะแม่ ตัวนี้คือใช้ได้หมดเลย เพราะเขามีตั้งแต่โทนน้ำตาล โทนส้ม โทนนูดโทนชมพู โทนแดง โอ้โห แบบหลายโทนมากคุณพี่ มาเก็บไปได้เลยนะคะ ตัวนี้ให้ความชุ่มชื่นด้วยนะคะ เขาบอกว่าใช้แล้วจูบไม่หลุดจ้ะแม่ ไม่ติดแก้วไม่ติดแมสจ้ะนะคะ มีแต่คนรีวิวให้แบบเยอะมาก ตัวนี้รีวิว 4.8 ดาวนะคะ ยอดขายถล่มทลายสุดๆเลย ตะกร้า flash sale ใกล้หมดแล้วนะคะพี่ๆจ๋า ใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าอุ๊ยจะกดสีอะไรดีแม่ไม่ต้องลังเลเลยค่ะ น้องจ๋าแนะนำพี่ๆกดไปเลย 5 สี 6 สี หรือใครจะเก็บทั้ง 9 สีก็ยังได้เลยค่ะนะคะ สีสวยหมดเลยแม่เลือกไม่ถูกจริงๆ เป็นน้องน้องก็เลือกไม่ถูกนะคะ 404 ขายดีมาก 4040506 เป็นสีที่สต็อกเหลือน้อย ตอนนี้คนกดกันรัวๆเลยค่ะ คุณพี่จ๋า 040506 นะคะ หรือใครที่แบบอยากได้ติดชมพูแดงนิดนึงกด 09 ได้เลยแม่ 09 ก็ฉ่ำนะคะ เอามาแต่งเติมแก้มได้ เปลือกตาได้เลยนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดอยากได้ความแบบติดทนนานน้องจ๋าแนะนำให้ทา matte ก่อน ทา matte ไปรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ลงด้วยเนื้อ gloss นะคะ ตัวนี้คือฉ่ำเลย สวยเลยค่ะแม่ 16 บาทเท่านั้นจ้ะนะคะ จะหมดแล้วจ้ะ แอดมินบอกว่าเตรียมปริ้นออเดอร์แล้วนะคะ ใครไม่ทันรอบนี้นะคะ ต้องขออภัยด้วยไม่มีเติมให้แล้วนะแม่ หมดแล้วหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นรีบชำระเงินได้เลยนะคะ